ในเซนนี่อย่างต่างๆนี่สองแสนนี่เห็นเลย การที่พี่เปิดเซลแล้วแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก็เราดูดินะยังไงก็มีแน่นอนนะดูดิอ่าของออกไม่มีเกลือ เออ พอได้เออก็ก็ก็เรืออยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอะ
ติดเกาะแป๊บ
เฮ้ยเอาอ่าฮ่าเรียบร้อยดีรออะไรอ่ะแหมเหมือนเนียนเหมือนเนียน
เดี๋ยวตาเขาเอาแล้ววะไป
คนนี้ซวยคนนี้ซวยเลยแหมของยังสีเดียวเสือได้เรียบร้อยแหม อูฝาไม่เรียบร้อยเลยเหรอไม่เก็บเลยเฮ้ย ให้คอมาให้คอมาให้คอมา แกคิดว่าแกจะไว้กับฉันอย่างนั้นเหรอวะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย อุ้ยมันเอาเว้ยมันเอาจริงเว้ยมันเอาจริงมันเอาจริงอุ้ยแล้วกูเล่นแรปเตอร์ด้วยอ่ะเฮ้ย แล้วคุณหลบ แย่ละ งานหยาบแล้วคนดู เฮ้ย เอาไงเอาไง
กำลังไป
ไหวไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยเอาเอาเอาเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเอาเจ็บนะเอายังไงยังไงยังไงฮะ อ้าวมึงจะเอากูเหรอมึงจะเล่นเปิดปิดประตูกูเหรออ่ะยังอีกยังอีกเฮ้ยชิบหายแล้วตอน โอ้ยเฮ้ยแย่แล้วโดน ไวโนชิโดมูปักกระเนราห่างแม่มึงรู้จักรูปเป็นรูปฟรีไฟเก่าเปล่าโหลโถ่เอ้ยกูรู้ว่าเจ๋งจริงนี่หว่า เฮ้ยกูเกือบไม่รอด